สวัสดีชาวเน็ตวันนี้จะพามาเล่นเกม Wizdom Wonders ของค่าย พี จี นะ ทุน สี่พัน บาท อันนี้คลิปทุนเยอะมาเริ่มต้นปั่น สี่สิบห้า บาท โอ้โห แต่นานๆทีเฮียจะมีทุนเยอะนะ เขาสนับสนุนมา ให้บอกว่าลองเล่นให้หน่อยก็ลองดูไอ้ฮะ ไหนได้เท่าไหร่เขาก็ขอก็ไม่เยอะ ทุนแบบนี้ก็ขอสักหมื่นหนึ่งอะไรแบบเนี้ย ไม่รู้ทำได้เปล่า มาดูกัน อือหือ เป็นไงมั่งวะปั่น ไงก็ เฮียฝากคลิปเฮียไว้ด้วยแล้วกัน ฝากกดติดตาม ฝากดู แล้วก็ใครสนใจ อยากลองก็ ตามหมุดที่เฮียปักไว้ด้านล่างเลย มาดูกัน เป็นไงมั่ง โอ้โห จะดีไหม มา เออ เอา ถ้าไอ้สามเหลี่ยมเมื่อกี้สะสมครบเนี่ย มันก็จะเป็นเข้า free spin ของมันนะ เกมโบนัสก็ free spin นั่นแหละ โอ้ มา กดเริ่ม หนึ่งครั้ง โอ้โห เอาได้มาสองร้อยห้า เอาเก้าสิบ โอ้ไม่ค้างอีกห่าแม่งร้อยสามห้า โอ้โห กดแม่ง โอ้โห เฮียเออ โอ้ได้มาห้าร้อยแปดสิบห้าวะ อือหือ โอเคหรือเปล่าวันนี้ ไอ้ห่าได้เหมือนเท่าทุน ไป บันต่อไป เราเลือดนักสู้ก็สู้ไปฮะ เขาฝากมาอย่าให้มันเสียหน้านะเฮ้ย คนที่ ส่วนใหญ่ก็เป็นคนกวนเฮีย ฝากมาให้เล่น บางวันมันไม่ว่าง ดวงมันไม่ดีมันก็ฝากมา ก็มีมั่ง เฮียจะเรียกคลิปพวกนี้คลิปสปอนเซอร์ เออ ไอ้ห่าไม่ได้มีสปอนเซอร์หาเนี่ยเข้ามาให้กูเลย โอ้โห แต่เฮียก็พยายามเล่นทุกเกมให้ดูนะ แต่ก็อาจจะช้าหน่อยฮะ เกมเยอะเหลือเกิน แล้วก็จะมีไปซ้ำเกมเก่าบ้าง อือหือ ไป ต่อไปลูก ปั่นไปเรื่อยๆฮะ ง่วงก็พัก เหนื่อยก็พักไอ้เหี้ย ไป โอ้โห กูว่าคลิปนี้ยาวอีกแน่เลย อยากได้คลิปสั้นๆมีไหมเนี่ย อือหือ สู้ต่อไป เดี๋ยวมันให้เงินสักหน่อยไอ้ห่าพวกนี้ตัดให้มันก็ต้องมีค่าตงดิวะ โอ้โเอาไงต่อเนี่ย ไป สะสมไปเข้า free spin หน่อยฮะโชว์เขาหน่อยโอ้ งั้นปั่นแตกบ่อยๆจะได้คูณเยอะๆไอ้เหี้ยเออเอา ค่อยๆคูณก็ได้ แตกทีละตัวก็ได้แต่ไปเรื่อยๆเอาเข้า free spin แล้วว่ะ อ่า อือหือแต่เกมนี้แม่งก็เข้าใจง่ายดีนะหนังสือถ้าเปิดแม่งตรงก็นั่น มาเริ่มกันแปดครั้งกดเลยเออร้อยสามสิบห้า มีเม็ดใหญ่ไหมโอ้ลองอีกครั้งเกลียดมากเอาสองร้อยยี่สิบห้าสองร้อยยี่สิบห้า โอ้เอาบวกสามครั้งมาโอ้ยเฮียเลือกเลยโอ้เก้าสิบบาทนะฮะเก้าสิบบาทไอ้สัตว์ร้อยสามห้า โอ้ยห้าเออสี่ร้อยห้าสิบมา ปิดหน่อยเออเอาโอ้รอบนี้ได้มาพันสี่สี่สิบโอเคอยู่ ไม่แย่ไม่แย่ว่ะไม่แย่ อาจจะไม่เปรี้ยงป้างแต่ไม่แย่ฮะ ไปเปิดหนังสือต่อไป อือหือมา ดูกัน โอ้ มา โอ้ ฮะโอ้เกมชื่อไทยเชาปัญญาเวทอัศจรรย์ นะฮะชื่อแม่ง โอ้ยมึงก็ ผสมของให้กูดีๆหน่อยให้มันแตกหน่อยเฮ้ย โอ้เอาไงวะ เพิ่มเงินก่อน เก้าสิบบาทอะมาดูกัน ไปห้าสิบรอบเลยนะฮะ หมุนช้าเหลือเกินเอ้ยไม่ไม่หมุนช้ามันกินแล้วอะมันไปแล้วอะ มันต้องเข้าแบบ แตกบ่อยๆโอ้ยห่าเพิ่มเงินแล้วเป็นไงวะ แดกนี้รวดเลยเฮีย เอา ผสมเข้าไปนะฮะ โอ้โหคลิปหลังๆแม่งหาความตื่นเต้นยากว่ะอ่าแต่เราเล่นเพื่อเอาเงินให้ดูแนวทางแต่ละเกมนะอย่าไปซีเรียสมาก ดูไปขำๆไหมฮะ ชาวเน็ตก็อย่านั่น เออโอ้โหกบแม่งให้เยอะเหมือนกันนี่หว่า เออเอา ไป มาอีกไหมเออเอามึงเข้า free spin เหรอวะ อีกดอกนึงลูก มีไหมโอ้ยหาไม่มีแล้วว่ะ ไปเอาพวกกบคูณห้าอะไรแบบนี้ได้ไหมวะ หาเอ้ยมา แตกไปเรื่อยๆลูกโอ้โห เงียบกิ๊บไอ้เหี้ย ไป เออ เอาเดี๋ยวเข้า free spin มาดูหน่อยดิ โอ้ ไม่มีว่ะ ไม่มีก็ต้องปั่นต่อไป ไอ้ห่าอย่าไปยอมแพ้ เรามันต้องมีเลือดนักสู้ดิวะ แม่ โบนัสไอ้ห่าเป็นไงอะโบนัส เออไอ้ห่า มาอีกตัวลูก มาอีกตัว มาอีกตัวไอ้สัตว์ เออ เอา ยังไม่ลุ้น เออ มาผสมน้ำมันยังโอเค อือหือ หมดแล้วว่ะ หมดเร็วไปเปล่าวะไอ้ห่า โอ้โห ไป เหลืออีกยี่สิบรอบ โอ้โห เกมนี่เฮียว่า ถ้าใครเล่นไงเฮียก็ยังยืนยันนะ ถ้าแตกใหญ่ครั้งหนึ่งแล้วแม่งได้กำไรโอเคก็เลิกเลย อย่าไปฝืนปั่นต่อนะชาวเน็ต ไม่งั้นมันแดกเราแน่นอนอ่ะ ทีนี้เฮียก็รอลุ้นว่าเมื่อไหร่แม่งจะเข้ารางวัลใหญ่ให้เฮีย จะได้จบจบกันไป โอ้โห เป็นไงมั่งครับ เป็นไงมั่งครับไอ้สัส อือหือ เป็นไงอ่ะไอ้ห่า โอ้ มา เออ เอา ยังได้คูณต่อไป ไป มาถึงคูณห้าลูก มา โอ้โห เฮียไม่ถึงว่ะ อือหือ พากจนคอแห้งเลยห่า อืม สงสัยแม่งต้องหาน้ำแดกแล้วมั้งไอ้เหี้ย โอ้โห ไปไอ้ห่า สู้หน่อยดิวะ โอ้โห มึงเรียนจนแก่แล้วนะพ่อมด มึงต้องเสกคาถาดีๆดิวะ เอากบเอาเหี้ยอะไรผสมดี ปูหาอะไรแบบเนี้ย มา โอ้โห ไหลยาว ไหลยาวไอ้สัตว์ ไม่ได้ไหลไหลยาวไอ้ห่า โอ้โห ถ้าไม่ โบนัสไม่ถึงสองเม็ดนี่เฮียไม่ไม่ได้อยากลุ้นเลยว่ะ มาเม็ดหนึ่งนี่เหมือนโอ้แม่งไม่ได้อะไร ถ้าสองเม็ดพอแบบเออลุ้นเข้าโบนัสอีกเม็ดหนึ่งมันยังง่ายกว่า นี่ เอา ต้องให้หมดเลยวะ มาสองเม็ดแล้ว สองเม็ดแล้ว โอ้ยเฮียเอ้ย อ๋อ ขึ้นเป็นร้อยสี่สิบสี่ดีกว่า นะสามสิบรอบสามสิบรอบดูกันเลยฮะ อือหือ ปั่นยาวๆ เออ กบเจ็ดร้อยยี่สิบนี่ฮะ เป็นไงอ่ะ ผมเมื่อกี้มันคูณน่าจะคูณประมาณห้าเท่าห้าเท่าอ่ะคูณห้า โอ้โห ไป มึงไหลยาวๆหน่อยลูกไอ้เหี้ยมึงจะให้กูปั่นเม็ดละเท่าไหร่ ร้อยสี่สิบสี่ก็เยอะแล้วนุ้ย โอ้โห เสียนี่ คนสนับสนุนแม่งด่ายับแน่เลย อย่ามาเสียเลยลูกฮะ ไปโชว์หน่อยดูวะ โชว์หน่อยเออเอา ไป ไปอีกคูณอีกเออสองเม็ดแล้วเฮ้ย มามามา เข้าโบนัสให้กดแตกเยอะๆจะได้เลิกโอ้ยสัตว์ ไม่รอดเออเอา ส่งเข้าไปเอา เออเอามีอีกแถวนึงวะไป คูณเข้าไปค่อยๆสะสมก็ได้ไอ้ห่าเออเอา คูณสามโอเคมามามาอีกมาอีกโอ้หมดว่ะ เออเอา มา สี่อันหนึ่งโอ้โหไม่ได้เหี้ยอะไรเลย เอาไงต่อดีชาวเน็ต โอ้โห ไม่รู้ลุ้นอะไรมานั่งเงียบๆปั่นเงียบๆโอ้ โอ้โห ไปไงต่อครับเนี่ย เอาจะหมดรอบนี้แล้วนี่หว่า โอ้โห เออเอา ไปคูณไปเรื่อยๆลูกคูณไปเรื่อยๆเออเอามีตัวนึงอยู่เออ อ่า ยาวหน่อยเออ ไป คูณค่อยๆสะสมเออเอามาคูณกูเออคูณกูคูณห้าเลยโอ้โหพันแปดไอ้สัตว์เป็นไงอ่ะโอ้ยสุดแล้วว่ะ ฮะ อือหือ ร้อยเก้าสองกัน เหมือนปูมาคูณห้าเมื่อกี้คึกขึ้นหน่อยฮะ ไป มึงจะเงียบหรือไม่เงียบ ไป ไอ้ห่า ให้กูได้โชว์หน่อยดิให้แตกแบบใหญ่ๆบ้างๆได้ไหมวะเดี๋ยวโอ้โหได้คุยโตหน่อยหามึงกูเก่ง อือหือ โอ้ ไปหน่อย โอ้ ผ่านมากี่นาทีวะ โอ้โหจะสิบสามนาทีแล้วไอ้ห่าเออเอาปูปูคูณสองมามึงเออเอา ไม่ไปหน้าวะ เออเอา มาอีกตัว โอ้โหสองแถวนี่ลุ้นยากว่ะ อืมเอา ไปด่ามันไม่ได้นะครับไอ้สัตว์ โอ้โห มา มาหน่อยฮะมาหน่อย โอ้โหเห็นไหมเนี่ย มะเขือม่วงกูแม่ง เขย่าหัวแล้วนึกว่าเดอะล็อกไอ้ชาวล็อกไอ้ฮา โอ้โห ไปอีกหน่อยฮะ โอ้โห มึงก็จะไม่เกินทุนให้กูเลยวะ ไปไอ้เหี้ย นานก็ต้องทนนะฮะ ไป มาหน่อยเถอะไอ้ห่า คลิปมันจะยาวไปแล้วลูกพี่ ลูกพี่พีจีเฮีย ลูกพี่ลุง ตาตาเรียกตาแม่งไอ้เฮียตาพ่อมดมึงก็ให้กูหน่อยเออ โอ้กูอยากได้ปูตอนคูณห้า อือหือมีครั้งเดียวด้วยมั้งไอ้สัตว์ อือหือ เอาไป คูณต่อไปฮะ โอ้ ต้องขึ้นเงินว่ะไอ้สัตว์ สองร้อยสี่สิบเอาสิบรอบก่อนนี้เฮียไม่มั่นใจ นะฮะก็กลัวเหมือนกัน แต่ขอแตกใหญ่ครั้งเดียวนะเกมพวกนี้ ต้องเอาไว้แตกใหญ่ครั้งเดียวนะฮะ ได้เงิน เชื่อเฮีย อืมเหมือนเล่นตามควายอ่ะตอนนี้ฮะ เออเอานี่ คูณเข้าไปเฮียคูณเข้าไปอีก โอ้โห มา มีอีกไหมโอ้ โอ้ ยิ่งหึ่งแดกข้าวมาอิ่มอีกไอ้สัตว์ นี่เองเจอเกมอย่างนี้ง่วงนอนเลย เออเอาเฮ็ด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 เออ มาพันกว่าแล้ววะเออเอาโอ้ยสุดไวว่ะ สุดไวสุดไว สุดไวไปหน่อย ไป ไปหา เออเอา เออคูณตาแล้วแบบนี้นะโอเค เออโอ้ปูคูณสี่เป็นไงอะสองพันเออมึงว่าไม่ได้แล้วนะไอ้สัตว์ จะไปแปดพันแล้วโอ้ยอีกนิดเดียวลูกเข้าต่อหน่อยไอ้ฮะไปไปต่อสามสิบรอบแม่งเลยไอ้เหี้ย เออโอ้ ให้มันพอได้คึกมารัวๆลูกเออโอ้อย่ามาตัวหนึ่งวะ หืมมามันไม่ได้นะไอ้ห่าเออโอ้ยเหี้ย มนต์สะกดเป็นไง โอ้ขอไม่เยอะเลยนะเนี่ย เตะหมื่นถอนแม่งเลยไอ้เหี้ย ถึงหรือเปล่าไอ้ห่า นี่ก็เล่นมานานแล้วนะนี่ไอ้สัตว์ โอ้ ไอสัตว์เริ่มล่วงกลับมาแล้วไอ้ห่าหลอกกูดีใจเหรอวะแหมกำลังจะถึงแม่งกำลังคึกเลย เป็นไงอ่ะไอ้เหี้ย เงียบกริบไอ้สัตว์เงียบกริบ โอ้โห แม่งเอ้ย หาวนอนเลยฮะ โอ้ รอดไหมวันนี้ หลังๆแม่งเหมือนเฮียอัดมาแม่งยิ่งคลิปยาวขึ้นยาวขึ้นเออมามึงว่าไม่ได้นะ เข้า free spin แล้วนะไอ้สัตว์ มึงก็ใช้ดอกเปลืองเกินตอนไม่งั้นนี่ฮะเออมามาขอดอกอีกบวกอีกหน่อยโอ้โหได้มาพันสี่ว่ะเข้า free spin เป็นไงดูกันดูกันนี่ฮะ อย่าไปยอม โอ้เจ็ดร้อยยี่สิบ เออพันสองมา เจ็ดร้อยยี่สิบเป็นไงวะ โอ้โอ้ลงอีกครั้งไอ้เหี้ย เอาสี่ร้อยแปดสิบ โอ้ลงอีกครั้งอีกไอ้สัตว์เออพันสองมา เจ็ดร้อยยี่สิบเออได้มาห้าพันโอเค เอา ไม่ธรรมดานี่ไอ้สัตว์ ได้มาหมื่นหนึ่งไอ้เหี้ย โอ้โห เนี่ยแม่งเลิกแล้วหมื่นหนึ่งแล้วตามเป้าไอ้ห่าไงก็เจอกันคลิปหน้าชาวเน็ตสวัสดี